สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่งาน BMW Pawsome Performance นะคะ ที่โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้นะคะมีอีเวนต์พิเศษเลย เอาใจคุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจรถ BMW และก็มีสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถพาน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ย แวะมาที่งานของเราได้เลยนะคะ พิเศษจริงๆค่ะ โดยในงานนี้ค่ะจะมีขึ้นนะคะ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ ภายในงานบอกเลยว่ามีไฮไลท์พิเศษ มีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณผู้ชมแน่นอน สะดวกวันไหนแวะมากันได้นะคะ เพราะว่าในงานเนี่ยมีน้องหมาน้องแมวที่เป็นเซเลบดังๆเนี่ยเราได้พามาที่ EuropaMotor ตลิ่งชันด้วย นอกจากนี้ยังมีศิลปินดารานะคะ ชื่อดังเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณเก๋ชลดานะคะ ก็มากับน้องหมานะคะ แล้วก็คุณแพรวคณิกุลก็มากับน้องแมวนะคะ แล้วก็ยังจะมีคุณลุลาด้วย ท่านใดที่สนใจนะคะ แวะมากันได้ค่ะ เอาล่ะ เรามาดูรถในงานกันดีกว่า งานนี้นะคะเป็นงานรถใหม่ค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจรถใหม่รุ่นอะไรอยู่ แวะมาทดลองขับกันได้ เรามีให้ทดลองขับหลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สาม ซีรีส์ห้านะคะ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ สาม นะ แวะมาขับกันได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีรถ BMW มือสองที่อยู่บนโชว์รูมให้ได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ทั้ง สามสองศูนย์ ดี จี ที ข้างอายคันนี้นะคะ ซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ด้านนี้ก็มีซีรีส์ห้า หลากหลายคันเลยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่นำรถเก่ามาเทรดอินรถใหม่จะได้รับไปเลยนี่ เครื่องฟอกอากาศค่ะ เพียงนำรถ BMW คันเก่าของคุณนะคะ มาเทรดอินรถใหม่ รับไปเลย สามารถวางบนรถได้เลยนะคะ และข้อเสนอสุดพิเศษค่ะสำหรับรถใหม่นะคะ จะได้รับไปเลย ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟรีอัปเกรด BSI สูงสุด สิบ ปี และฟรี BMW Protect ประกันภัยชั้น หนึ่ง นานสูงสุด สอง ปีค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ เมื่อจองและรับรถ BMW คันโปรดของคุณทุกรุ่นนะคะ รับไปเลยทันที Limited Gift Collection of fifty Years M ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่า งานนี้ค่ะมีอะไรพิเศษบ้าง เริ่มกันที่ถ้าคุณผู้ชมพาน้องหมาน้องแมวมา เรามีทางเดินสำหรับน้องๆโดยเฉพาะด้วยนะคะ นี่ สามารถจูงน้องๆเดินบริเวณช่องทางด่วนตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังนะคะ วันนี้มีบูธต่างๆมาร่วมออกงานกับเราด้วย นี่มีน้องๆมาด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ด้านนี้นะคะ มาดูที่บริเวณฝั่งนี้กันก่อนนะคะสำหรับท่านที่สนใจพาน้องๆมาเรามีอาหารให้น้องๆด้วยนะคะ นี่ มีมีทบอลด้วยนะคะ นี่ สามารถอุ่นให้น้องๆทานได้เลยนะคะ มาในงานเรามีรับรองนะคะ เผื่อน้องๆหิว แล้วก็มีไอศครีมรสชาติต่างๆนะคะ ด้านนี้ค่ะเป็นขนมจากเยอรมันนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจก็จะได้รับอันนี้สติ๊กนะคะ ฟรีไปเลย นี่มีอาหารน้องหมาด้วยนะคะ มาทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะรองนั่งนะคะ สามารถนั่งได้ทั้งคนและสุนัขเลยนะคะ นุ่มๆเลยค่ะ มีติดบ้านไว้นะคะ นี่ นั่งสบายมากๆ แล้วก็ให้น้องๆขึ้นมานั่งเป็นเพื่อนได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะ มาทางด้านนี้ค่ะ มีกระเป๋านะคะสำหรับใส่น้องๆเวลาเดินทางไปไหนนะคะ ก็พกได้ขนาดใหญ่เลยนะนี่ใส่สบายนะคะ แล้วก็มีของเล่นสำหรับน้องๆด้วยนะคะนี่ น่ารักมากเลย นี่เป็นรูปกุ้งนะ มี เสื้อผ้าหมวกนะคะ มีหลายขนาดเลย ไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ มาลองดูกันได้ค่ะ จะเป็นโซนสามารถช้อปปิ้งได้นะ น่ารักมากๆ อันนี้เป็นเบาะนะคะ ขนนุ่มเลย แล้วก็มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ เต็มเลยอ่ะ หลากหลายไซส์ น่ารักมาก นี่ดูสิ และทางด้านนี้นะคะก็ เป็นจุดสำหรับถ่ายรูปนะคะ พาน้องๆมาถ่ายรูปได้ ฝั่งนี้ค่ะจะมีข้อกั้นสำหรับสุนัขมาให้นะคะ นี่มีน้องมาเป็นนางแบบด้วย สวัสดีค่ะ กล้องอยู่ด้านนู้นหนูโชว์ตัวหน่อยค่ะ น่ารักมากเลย โอ้ย มองกล้องด้วย และทางด้านนี้นะคะ มีโซนสำหรับทำ Pet ไอ ดี Card ด้วยนะคะ สามารถนำน้องๆมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ จะได้มีบัตรประจำตัวกันค่ะ และถ้าท่านใดที่อยากจะมีรูปคู่น่ารักน่ารักนะคะ กับสัตว์เลี้ยงทาง EuropaMotor นะคะ ก็มี photo booth มาให้ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปถ่ายภาพคู่กับน้องๆได้เลยนะคะ นี่มีกรอบรูปให้เลือกสองสีนะคะ น่ารักมากๆเลย แวะมากันได้ค่ะ มาทางด้านนี้ค่ะ มีอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ล้ำๆเลยสำหรับน้องหมาน้องแมวมาให้ได้ชมกันนะคะ มาจาก Petology ค่ะ ด้านนี้นะคะ เริ่มกันที่ห้องน้ำอัตโนมัติค่ะ ก็สามารถให้น้องหมาน้องแมวเข้าไปขับถ่ายในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ เป็นเครื่องอบโอโซนช่วยกำจัดกลิ่นนะคะ สามารถใช้คู่กันได้ค่ะ ด้านนี้ค่ะเป็น ตู้เป่าลมนะคะ ท่านใดที่มีน้องหมาน้องแมว อาบน้ำมาอย่างนี้นะ สามารถนำน้องเข้ามาในนี้ เป่าลมแป๊บเดียวขนแห้งเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องให้อาหารอัตโนมัติด้วยนะคะ มากับ น้ำพุนะคะ โดยอุปกรณ์ทุกอย่างที่นำมาในวันนี้เนี่ยเขาก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ผ่านโทรศัพท์มือถือควบคุมการใช้งานต่างๆได้ เก็บค่าสถิตินะคะ ของน้องหมาน้องแมวได้ว่า เอ๊ะทานอาหารอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ดื่มน้ำเยอะไหมอะไรอย่างนี้เจ้าของจะได้รู้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะสำหรับท่านที่มีน้องแมวเนี่ยถูกใจแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายค่ะ ให้น้องสามารถวิ่งบนลู่วิ่งตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีไฟด้วยนะ ล้ำมากๆเลยนะคะ แวะมาดูกันได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศงาน Pawsome Performance ที่โชว์รูมรถ BMW Europa Motor ตลิ่งชันนะคะ แวะมากันได้ค่ะ งานนี้มีวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ในงานนะคะพบกับศิลปิน แล้วก็เซเลบดารานะคะ น้องหมาชื่อดังต่างๆ มาร่วมงานกันเซอร์ไพรส์กันทุกวันเลยนะคะ แวะมาชมกันได้ พิเศษสุดๆค่ะ ไฮไลท์ของเรานะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะมีน้องติวเตอร์นะคะ นักร้องชื่อดังใน TikTok ในโซเชียลนะคะ แวะมาร้องเพลงเพราะๆนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ แวะมากันเลยนะ ถ้าชื่นชอบนะคะ แล้วก็มาดูรถ BMW สวยๆ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษในงานมากมายค่ะ นอกจากนี้ยังมีบูธขนมอร่อยๆนะคะ มาเสิร์ฟถึงที่เลย ให้ได้ชิมกันนะคะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ พลาดไม่ได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ